สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครูลูกบาส English เรียนภาษาอังกฤษแบบสนุกเพลินๆกับสไตล์ Play and Learn กับครูลูกบาสนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการพูดประโยคหรือว่าเขียนประโยคภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่ามี มีในที่นี้อย่างเช่นเราพูดว่าใครมีอะไรนะครับ อย่างเช่น คุณมีสุนัข คุณมีรถ ฉันมีบ้านแบบนี้นะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษนั้น เราจะใช้คำว่า has got แล้วก็ have got นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของเรื่อง has got และ have got ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยครับ โอเคนะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของหลักการใช้ has got และ have got ครับ อย่างที่บอกครับว่า has got กับ have got มีความหมายแปลว่ามีนะครับ ตัวอย่างประโยคครับ เรามาดูครับ Buzz has got a dog. Buzz มีสุนัขหนึ่งตัว Buzz and Ben have got a dog. อ่าอันนี้มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ Buzz and Ben have got a dog. ประโยคแรกด้านบนเนี่ย Buzz มีสุนัขหนึ่งตัว ส่วนประโยคที่สอง Buzz and Ben มีสุนัขหนึ่งตัวสองประโยคนี้แทบจะคล้ายๆกันครับ แต่ต่างกันตรงไหนครับ ต่างกันตรงที่ว่าประโยคแรกเป็น Buzz ประโยคที่สองเป็น Buzz and Ben และแตกต่างกันตรงที่ has got และ have got ครับ ถ้า Buzz คนเดียวเราใช้ has got นะครับ แต่ถ้า Buzz and Ben Buzz มากับ Ben เนี่ย เราต้องใช้ have got นะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าระหว่าง has got กับ have got ใช้ต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เขาบอกว่า has got เนี่ย เราจะใช้กับประธานเอกพจน์และ he she it นะครับ อย่างเช่น Tom has got black hair. Tom has got black hair. Tom มีผมสีดำส่วนประโยคด้านล่าง She has got a new car. She has got a new car. เธอเนี่ยมีรถคันใหม่หนึ่งคันนะครับ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของ has got นะครับ เราจะใช้กับประธานเอกพจน์ก็คือประธานที่มีสิ่งเดียวคนเดียวตัวเดียวนะครับ แล้วก็ he she it เราใช้ has นะครับ ต่อไปครับในส่วนของ have got นะครับ เราจะใช้กับประธานพหูพจน์ ก็คือประธานที่มีมากกว่า หนึ่ง คน หนึ่ง สิ่ง หรือว่า หนึ่ง ตัวเป็นต้นไปครับ แล้วก็ I you we they สี่ตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับ I you we they นะครับ ตัวอย่างประโยคครับ Tom and James have got black hair. Tom and James have got black hair. Tom และ James เนี่ยมีผมสีดำนะครับ Tom และ James นะครับ แสดงว่ามี สอง คน ส่วนประโยคล่าง You have got an apple. You have got an apple. คุณมีแอปเปิลหนึ่งลูกนะครับ แบบนี้นั่นเองครับ โอเคนะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง has got กับ have got นะครับ has got ใช้กับประธานเอกพจน์และ he she it ส่วน have got เราจะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ ก็คือประธานที่มากกว่า หนึ่ง คน หนึ่ง ตัว แล้วก็ หนึ่ง สิ่งเป็นต้นไป แล้วก็ I you we they สี่ตัวนี้นะครับ เราใช้ have got เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการใช้ในประโยคจริงกันเลยครับ ไปดูครับ อ่าอย่างประโยคนี้นะครับ She a new dress. She จุดจุด a new dress ข้อนี้ต้องใช้อะไรครับ ระหว่าง has got กับ have got? She, he, she, it เอกพจน์เราใช้ has got นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ หนึ่ง ตอบได้ไหมครับ โอเคเนาะ เสียงจิ้งหรีดร้องแบบนี้แสดงว่าเงียบกริบไม่มีใครตอบครับ โอเค ต่อไป number two. My sister long blonde hair. My sister long blonde hair. พี่สาวของฉันมีผมสีทอง Sister พี่สาวหรือว่าน้องสาวก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะขอแปลว่าพี่สาว พี่สาวของฉันเนี่ยมีผมสีทอง เราต้องใช้อะไรครับ Sister sister เติม s ไหม Sister คนเดียวนะ sister คนเดียวเป็นประธานเอกพจน์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใช้ ใช้ข้อไหนครับ ต้องใช้ has got นะครับ has got ถูกต้อง โอเค เก่งมากครับ ต่อไปโจทย์ข้อที่ สาม ครับ I a cartoon book. I จุดจุด a cartoon book. ฉันมีหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่ม ฉันมีหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่ม บางคนบอกว่า โอ้ครูบาส I I มาคนเดียว คนเดียวใช้ has แน่นอน แต่อย่าลืมครับว่า I, you, we, they อยู่ในกลุ่มเดียวกับประธานพหูพจน์ เพราะฉะนั้น I, you, we, they ข้อนี้เป็น I เพราะฉะนั้น I ต้องใช้ I have got a cartoon book ข้อนี้ตอบข้อที่ สอง ครับ I have got a cartoon book. ฉันมีหนังสือการ์ตูนนะครับ ต่อไป Number four. The dogs จุดจุด four legs. The dogs จุดจุด four legs. สุนัขมีสี่ขา สุนัขเราดูที่คำว่า the dogs The dogs เติม s แสดงว่ามีสุนัขหลายตัว สุนัขหลายตัวต้องใช้ have got โอเคนะครับ เยี่ยมมาก ๆ เลยเด็กๆ have got นะครับ ต่อไปทิ้งท้ายอีกสักหนึ่งข้อครับ อ๋อโอเค ไม่มีนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้ has got and have got นะครับ การใช้ประโยคในภาษาอังกฤษที่แปลว่ามี แต่เดี๋ยวก่อนครับ ยังไม่หมดเท่านั้นครับ ในคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาทำการเรียนรู้การใช้ has และ have ในประโยคภาษาอังกฤษครับ ซึ่งในที่นี้จะเป็นการใช้ has กับ have แบบไม่มีคำว่า got เอ has have แต่ไม่มี got จะใช้อย่างไรและแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในคลิปวิดีโอหน้า สวีดัสสวัสดีครับ